จะทำ Home Isolate หรือว่า Family isolate หรือกักตัวที่บ้าน ใครบ้างล่ะ ที่จะสามารถทำ Home Isolate ได้ แล้วจะต้องปฏิบัติตัวแบบไหน เดี๋ยวพบกันคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับโบนะคะ สุภาพรเรียงหาพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงการกักตัวที่บ้านนะคะ หรือว่า Home Isolate หรือ Family isolate ค่ะ การทำ Home Isolate นะ Family isolate หรือว่าการกักตัวที่บ้านนี้นะคะ จะเหมาะสำหรับคนไข้ที่ติดเชื้อโควิด -19 ที่ไม่มีอาการหรือมีอาการเพียงเล็กน้อย หรือว่าอยู่ในกลุ่มสีเขียวนั่นแหละค่ะ หรือในขณะที่กำลังรอไป admit ที่โรงพยาบาล หรือกลับจาก admit ที่โรงพยาบาล เพราะว่าโรงพยาบาลบางแห่งนะ ก็จะให้นอนรักษาตัวอยู่ที่ประมาณ 10 วัน จากนั้นก็จะให้คนไข้โควิดนะคะ กลับมากักตัวอีก 4 วันต่อที่บ้าน แต่ก่อนอื่นนะคะ คนที่จะทำ Home Isolate หรือว่ากักตัวที่บ้านได้นั้น จะต้องมีคุณสมบัติเข้าได้ 7 ข้อ ดังนี้ข้อที่ 1 ไม่มีอาการหรือมีอาการเพียงเล็กน้อย เช่นไข้ไอเจ็บคอน้ำมูก 2. ผู้ป่วยนะคะจะต้องมีอายุน้อยกว่า 60 ปีลงมา สุขภาพแข็งแรงดี 4. จะต้องไม่มีโรคอ้วนนะคะ น้ำหนักตัวเนี่ยจะต้องไม่มากกว่า 90 กิโลกรัม แล้วก็ BMI จะต้องไม่มากกว่า 30 นะ ถึงจะสามารถทำ home ได้นะ ข้อ 5 จะต้องไม่มีโรคประจำตัว ได้แก่ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคไต โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคหลอดเลือดสมอง โรคเบาหวานที่คุมระดับน้ำตาลในเลือดของตัวเองไม่ได้ ข้อที่ 6 ผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 จะต้องพักอยู่คนเดียว หรือมีผู้ที่อาศัยร่วมบ้านได้ไม่เกิน 1 คน รวมกันแล้วบ้านหลังนั้นนะคะ จะต้องมีผู้ที่อาศัยรวมกันเนี่ยอยู่ได้เพียงแค่ 2 คน และสุดท้ายข้อที่ 7 ผู้ป่วยโควิดนะคะ จะต้องยินยอมที่จะกักตัวอยู่ที่บ้านค่ะ แล้วถ้าจะทำ Home Isolate หรือว่าต้องกักตัวอยู่ที่บ้านจะต้องปฏิบัติตัวยังไงล่ะ ข้อที่ 1 เลยนะคะ ไม่ให้ใครเยี่ยมเลย ข้อที่ 2 นะคะ เว้นห่างจากผู้อื่นเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย2 เมตร ข้อที่ 3 คือแยกห้อง แต่ถ้าไม่สามารถที่จะแยกห้องได้เลย ให้อยู่ห่างจากคนอื่นให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็อยู่ในที่ที่อากาศถ่ายเท ก็คือเปิดประตูหน้าต่างนั่นเอง ข้อที่ 4 แยกการกินข้าว แยกการดื่มน้ำออกจากผู้อื่น ไม่ให้กินร่วมกันกับผู้อื่นเด็ดขาด ข้อที่ 5 สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ข้อที่ 6 นะคะ ล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำสบู่นะคะ แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการล้างมือนานพอนะคะ 20 วินาทีขึ้นไป ข้อที่ 7 นะคะ แยกสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวนะคะ ออกจากผู้อื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดตัวข้อที่ 8 นะคะ แยกซักเสื้อผ้าของใครของมันเลย ข้อที่ 9 นะคะ แยกการใช้ห้องน้ำจากผู้อื่น แต่ถ้าแยกไม่ได้นะคะ ก็คือควรที่จะใช้ห้องน้ำนั้นนะเป็นคนสุดท้ายค่ะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดห้องน้ำให้เรียบร้อยหลังจากที่ใช้เสร็จ และสุดท้ายข้อที่ 10 นะคะ แยกขยะนะคะ แล้วก็ทิ้งขยะ รวบมัดปากถุงให้เรียบร้อยค่ะ เพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อนะ เท่านี้นะคะ คนไข้ที่ติดเชื้อโควิด -19 ที่อยู่ในกลุ่มสีเขียวที่ไม่มีอาการหรือว่ามีอาการเพียงเล็กน้อย ก็สามารถที่จะทำ Home Isolate ได้ค่ะ และสิ่งที่คนไข้โควิดจะกังวลต่อมานั่นก็คือ แล้วฉันจะดูแลตัวเองยังไง ถ้ามีอาการจะกินยาอะไรยังไงได้บ้าง ขอยาจากที่ไหนได้บ้าง ถ้าไม่มีคนมาส่งอาหารให้จะติดต่อเรื่องของอาหารการกินได้จากไหน เดี๋ยวพบกันคลิปหน้า